ไม่อยากข้อเสื่อม 6 อาหารบำรุงข้อหาง่ายใกล้ตัว โอ้ยตอนนี้นะคะ ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยข้อนี่จะมีปัญหามากๆ เราจะต้องดูแลและบำรุงอาหารอย่างไร วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้นะคะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่า เมื่อเราอายุมากขึ้น ปัญหาเรื่องข้อโดยเฉพาะข้อเสื่อมเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ อาหารบำรุงข้อจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ การกินอาหารล้วนส่งผลดีและผลเสียต่อข้อของเราได้ หากเรากินอาหารที่ไม่ดีมันก็จะทำให้ข้อของเราเสื่อมได้อย่างรวดเร็วค่ะ คราวนี้เราควรกินอาหารบำรุงข้ออย่างไรเพื่อให้ข้อของเราแข็งแรง ข้อที่ 1 กินผักและผลไม้ที่มีสีสันหลากหลาย เช่น มะเขือเทศสีแดง แครอท กะหล่ำปี ข้าวโพด ฟักทอง ผักใบเขียวชนิดต่างๆ เพราะในผักและผลไม้เหล่านี้อุดมไปด้วยใยอาหาร สารแอนตี้ออกซิเดนต์ซึ่งเป็นสารอาหารบำรุงข้อ ข้อที่ 2 กินปลาทะเลน้ำลึกอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้ง โดยเฉพาะปลาแซลมอนและก็ปลาแมคเคอเรล เพราะมีกรดไขมันโอเมก้า-3 สูง จากการศึกษาพบว่าสารอาหารชนิดนี้สามารถช่วยให้ข้อแข็งแรง แล้วก็ลดอาการปวดและอักเสบในผู้ป่วยโรคข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี โดยหลีกเลี่ยงการปรุงด้วยวิธีทอดหรือผัด แนะนำให้ใช้วิธีนึ่งแทนเพื่อลดปริมาณแคลอรี่จากน้ำมัน ข้อที่ 3 ลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เราจะต้องการเพิ่มพลังหรือปลุกตัวเองให้ตื่นในตอนเช้าด้วยกาแฟหอมกรุ่น แต่เราก็ต้องงดกาแฟแก้วที่ 2-3 ลงนะคะ เพราะสารคาเฟอีนนะคะเขามีผลกับร่างกายอย่างมาก ในกาแฟจะทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะ ส่งผลให้ระดับแคลเซียมในร่างกายเสียสมดุล จึงเกิดการสลายแคลเซียมในกระดูกมาใช้แทน นอกจากนี้ยังมีการศึกษาพบว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนปริมาณมากเกินไป จะทำให้มวลกระดูกของเราบางลงค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อที่ 4 ควรกินอาหารที่อุดมด้วยแคลเซียม เพราะแร่ธาตุชนิดนี้ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กระดูกและลดความเสี่ยงการเกิดโรคกระดูกพรุน อาหารที่เป็นแหล่งแคลเซียมได้แก่โยเกิร์ต เนยแข็ง แต่ควรเลือกชนิดไขมันต่ำ ผักสีเขียวบรอกโคลี คะน้า ปลาเค็ม ปลาเล็กปลาน้อยที่เคี้ยวทั้งกระดูกได้ งาดำแล้วก็เต้าหู้ ข้อที่ 5 กินส้มหรือผลไม้รสเปรี้ยว ก็บอกจะดีเลยนะคะ เพราะวิตามินซีและสารแอนตี้ออกซิเดนต์ในส้ม หรือผลไม้รสเปรี้ยวจะช่วยลดการเกิดข้อเข่าเสื่อมได้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมจริง ข้อที่ 6 เรากินอาหารให้หลากหลายนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินครบถ้วน หากทำไม่ได้อาจกินวิตามินรวมเสริม ซึ่งการกินวิตามินรวม จะทำให้เราได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่ขาดไป เช่นแคลเซียม แล้วก็วิตามินเค มีส่วนช่วยในการสร้างกระดูก วิตามินซีช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อ กรดโฟลิกและวิตามินอีช่วยบำรุงกล้ามเนื้อรอบๆ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะว่าส้มมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ส้มเราทานแล้วเป็นยังไงคะ ข้อที่ 1 ปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด น้ำตาลฟรุกโตสในเนื้อส้มมีส่วนช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูง หลังจากกินส้มเข้าไปทั้งไฟเบอร์ในส้มยังช่วยให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกทาง จึงจัดว่าส้มเป็นผลไม้ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกชนิดหนึ่ง ข้อที่ 2 กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ด้วยความที่ส้มมีวิตามินซีมากนะคะ จึงทำให้ส้มจัดเป็นผลไม้กระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกาย ช่วยป้องกันอาการป่วย ที่เรียกว่าป่วยทั่วๆไป เพราะร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดี เราก็จะไม่ป่วยง่าย เชื้อโรคและไวรัสต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะทำร้ายเราน้อยลงค่ะ ข้อที่ 3 แก้ท้องผูก ส้มเป็นหนึ่งในผลไม้แก้ท้องผูกได้เพราะมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายของเราดีขึ้น อันนี้สุดยอดเลยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องประโยชน์ของส้มค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่ 4 ช่วยลดความดันโลหิต พี่ปลาบอกเลยว่าส้ม เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม และยังปริมาณโซเดียมค่อนข้างต่ำ จึงช่วยในกระบวนการไหลเวียนโลหิตได้ดี ทำให้ร่างกายควบคุมความดันโลหิตได้อย่างสมดุล และยังช่วยลดความดันเลือดในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วย ข้อที่ 5 ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ในเนื้อส้มเองก็ไม่มีคอเลสเตอรอล ขณะที่วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีในเนื้อส้มก็ยังมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ โดยสารต้านอนุมูลอิสระจะเข้าไปปกป้องหลอดเลือดไม่ให้อนุมูลอิสระเข้ามาเกาะ แล้วก่อให้เกิดไขมันพอกพูนไปเรื่อยๆ จนก่อโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหัวใจเป็นต้น ข้อที่ 6 ช่วยบำรุงหัวใจ โพแทสเซียมในส้มคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้หัวใจทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ในส้มยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่ดี ต่อการทำงานของหัวใจช่วยให้หัวใจเต้นในจังหวะปกติ และช่วยในการไหลเวียนของเลือดให้เป็นไปอย่างสะดวกมากขึ้น ข้อที่ 7 ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไต มีการศึกษาพบว่าน้ำส้มมีส่วนช่วยลดการเกิดนิ่วในไต โดยโพแทสเซียมในส้มจะช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วต่างๆในร่างกาย และช่วยให้นิ่วถูกขับถ่ายออกมาพร้อมของเสีย ลดความเสี่ยงโรคนิ่วในไตและนิ่วในอวัยวะอื่นๆ ข้อที่ 8 ยับยั้งการเกิดแผลป่วย พบว่า คนที่ร่างกายได้รับวิตามินซีสูง จะมีโอกาสเกิดแผลเปื่อยได้น้อยกว่าคนที่ร่างกายได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ข้อ 9 ป้องกันมะเร็ง ในเนื้อส้มมีสารต้านอนุมูลอิสระประเภทฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง ซึ่งเจ้าสารตรงนี้มีคุณสมบัติช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง ลำไส้ใหญ่ได้ อีกทั้งเนื้อส้มที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ก็ยังจะช่วยขับเอาของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ออกมา จึงช่วยลดโอกาสเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกทาง ข้อที่ 10 ลดความเสี่ยงโรคสโตรก อาการสโตรกเกิดจากการที่หลอดเลือดตีบแตกตัน ซึ่งการศึกษาเนี่ยพบว่าการรับประทานผลไม้ประเภทซิตรัสอย่างส้มและเกรปฟรุตมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคสโตรกได้ถึง 19% อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ข้อ 11 ส้มช่วยบำรุงผิว ซึ่งหลายคนทราบเลยว่าสารต้านอนุมูลอิสระประสานกับพลังแห่งวิตามินซีในส้มมีส่วนช่วยป้องกันเซลล์ผิวนะคะ จากการถูกแสงแดดจากการทำร้ายปกป้องผิวจากมลพิษ ซึ่งจะทำให้ผิวพรรณเนี่ยลดการเกิดการริ้วรอยทำให้บำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรง ผิวก็จะดูกระชับตึงมากขึ้น เนื่องจากวิตามินซีเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจนนั่นเอง 12 ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม เขาบอกเลยนะคะ เพียงกินส้มวันละผลก็ช่วยลดโอกาสเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้อควรระวังในการรับประทานส้ม แม้ส้มจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการนะคะ แต่เราต้องมีสิ่งที่ควรระวังคือข้อที่ 1 เลือกกินส้มแบบผลมากกว่าน้ำส้ม ซึ่งอาจมีส่วนผสมของน้ำตาลเพิ่มขึ้นมา ทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับกากใยด้วยค่ะ 2 ในผู้ป่วยเบาหวานก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการทานส้มนะคะ เพราะถ้าได้รับน้ำตาลมากเกินไปก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง ข้อที่ 3 ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงการรับประทานส้มต้องดูผลด้วยค่ะ ผลการทำงานของไตเป็นอย่างไร แล้วก็ปรึกษากับแพทย์ผู้รักษานะคะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 งช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ